สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่เวทีโต้วาที by กระดานขาวในวันนี้ พบกันทุกวันเสาร์เวลา หกโมงเย็นฝากกดติดตามเพื่อมาเจอกันแบบนี้ทุกสัปดาห์ด้วยนะครับ ผมภาคภูมิรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ และหัวข้อที่เราจะมาถกเถียงกันในวันนี้คือ ความฉลาดทางอารมณ์ อี คิว สำคัญกว่าความฉลาดทางสติปัญญา IQ ในการประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นหัวข้อที่น่าสนใจ และชวนให้เรามาคิดวิเคราะห์กันอย่างลึกซึ้ง ว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง วันนี้เราได้รับเกียรติจากนักโต้วาทีผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองฝ่าย ขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับฝ่ายเสนอ คุณอาทิตย์ และคุณเมษาครับ และฝ่ายค้าน คุณธันวา และคุณพฤศจิกาครับ การโต้วาทีของเราจะแบ่งออกเป็น สาม รอบด้วยกัน ได้แก่ รอบเสนอแนวคิด รอบถามตอบ และรอบสรุป เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันที่รอบแรก คือรอบเสนอแนวคิด เชิญฝ่ายเสนอเริ่มก่อนเลยครับ เชิญครับ
สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาทิตย์ ตัวแทนจากฝ่ายเสนอ เชื่อมั่นอย่างยิ่งว่า ความฉลาดทางอารมณ์หรือ อี คิว คือปัจจัยที่สำคัญกว่าในการประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะในโลกยุคปัจจุบัน ความสำเร็จไม่ได้วัดกันแค่เกรดเฉลี่ย หรือปริญญาอีกต่อไปแล้วครับ แต่เป็นการที่คุณสามารถเชื่อมโยงกับผู้คนได้ดีแค่ไหน สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างไร และที่สำคัญที่สุดคือ คุณจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง และเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นได้ดีแค่ไหน สิ่งเหล่านี้ต่างหากครับ ที่เป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะในบทบาทใดก็ตาม
ขอบคุณคุณอาทิตย์ครับ ต่อไปขอเชิญคุณเมษาจากฝ่ายเสนอกล่าวเสริมประเด็นนี้ได้เลยครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉันเมษาจากฝ่ายเสนอ ขอเสริมจากคุณอาทิตย์ว่า เราเห็นตัวอย่างมากมายที่แสดงให้เห็นว่า ผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน มักจะมี อี คิว ที่โดดเด่นค่ะ พวกเขาอาจไม่ได้เป็นคนที่ฉลาดที่สุดในห้อง แต่พวกเขาสามารถเป็นผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจได้ เป็นนักแก้ไขปัญหาที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้ที่สามารถสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมได้ ยกตัวอย่างเช่น สตีฟ จ็อบส์ แม้จะเป็นอัจฉริยะด้านเทคโนโลยี แต่สิ่งที่ทำให้ Apple ยิ่งใหญ่และโดดเด่นคือ วิสัยทัศน์ ความสามารถในการสื่อสาร และการโน้มน้าวใจผู้คนให้เชื่อมั่นในแนวคิดของเขา ซึ่งเป็นทักษะด้าน อี คิว ล้วนๆ เลยค่ะ หรือในอีกมุมหนึ่งคือโอปราห์วินฟรีที่ไม่ได้โดดเด่นแค่ความรู้ทางวิชาการ แต่กลับเป็นผู้ทรงอิทธิพลระดับโลก ด้วยความสามารถในการเข้าใจผู้คน การสร้างความสัมพันธ์ และการสื่อสารที่เข้าถึงจิตใจของผู้ฟังได้อย่างลึกซึ้ง สิ่งเหล่านี้คือทักษะที่ ไอ คิว สูงอย่างเดียว อาจให้ไม่ได้ และเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริงค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านจากฝ่ายเสนอครับ ต่อไปขอเชิญฝ่ายค้าน เสนอแนวคิดของตัวเองเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมธันวาตัวแทนจากฝ่ายค้าน ผมต้องขอโต้แย้งอย่างหนักแน่นว่า ความฉลาดทางสติปัญญา หรือ ไอ คิว ตั้งหากที่เป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดในการประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะก่อนที่เราจะสามารถจัดการอารมณ์ หรือทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราต้องมีความรู้ ความเข้าใจ และความสามารถในการคิดวิเคราะห์ปัญหาเสียก่อนครับ ไอ คิว คือสิ่งที่ทำให้เราเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้เร็ว เข้าใจแนวคิดที่ซับซ้อน สามารถแก้ปัญหาเชิงตรรกะ และคิดค้นนวัตกรรมต่างๆ ได้ นี่คือรากฐานที่ทำให้เกิดความก้าวหน้าทางวิชาการ อาชีพ และสังคม ถ้าไม่มี ไอ คิว สูงพอที่จะสร้างสรรค์ หรือแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ อี คิว ที่สูงเพียงอย่างเดียว ก็อาจไม่มีอะไรให้จัดการหรือสร้างสรรค์เลยครับ
ขอบคุณคุณธันวาครับ ต่อไปขอเชิญคุณพฤศจิกาจากฝ่ายค้านครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพฤศจิกาจากฝ่ายค้าน ขอเสริมจากคุณธันวาค่ะ ลองคิดดูนะคะ ว่าอาชีพที่ต้องใช้ความรู้ ความเข้าใจเชิงลึก เช่น แพทย์ วิศวกร นักวิทยาศาสตร์ หรือนักวิจัย ถ้าไม่มี ไอ คิว ที่สูงพอที่จะซึมซับความรู้ คิดค้น หรือวิเคราะห์ข้อมูลได้ คนเหล่านี้จะประสบความสำเร็จได้อย่างไรคะ ยกตัวอย่างเช่น บิล เกตส์ ผู้ร่วมก่อตั้ง Microsoft หรืออีลอน มัสก์แห่ง Tesla และ SpaceX บุคคลเหล่านี้ไม่ได้ประสบความสำเร็จ เพียงเพราะพวกเขามีทักษะการเข้าสังคมที่ดี แต่เป็นเพราะความสามารถทางสติปัญญาอันล้นเหลือในการคิดค้น พัฒนา และแก้ปัญหาทางเทคโนโลยีที่ซับซ้อน ซึ่งนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงโลกอย่างมหาศาล ไอ คิว เป็นเหมือนกุญแจที่เปิดประตูสู่โอกาสทางการศึกษา และการทำงานระดับสูง เป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถสร้างผลงานที่เป็นรูปธรรม พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ และยกระดับคุณภาพชีวิตของมนุษย์ได้ การมี อี คิว ที่ดีเป็นสิ่งสำคัญค่ะ แต่ถ้าไม่มี ไอ คิว ที่แข็งแกร่งเป็นพื้นฐาน โอกาสที่จะไปถึงจุดสูงสุดในหลาย ๆ สาขาอาชีพ ก็จะถูกจำกัดลงอย่างมากค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านจากฝ่ายค้านครับ ตอนนี้เราก็ได้ฟังแนวคิดจากทั้งสองฝ่ายกันไปแล้ว ลำดับต่อไปเข้าสู่รอบที่ สอง รอบถามตอบ โดยแต่ละฝ่ายจะถามฝ่ายตรงข้ามคนละหนึ่งคำถาม ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญฝ่ายเสนอ เริ่มถามฝ่ายค้านก่อน โดยเริ่มจากคุณอาทิตย์ เชิญครับ
เรียนฝ่ายค้านครับ ถ้า ไอ คิว สูงแต่ไม่สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี มีปัญหาในการสื่อสาร หรือจัดการกับความล้มเหลวไม่ได้จนท้อแท้ ยกตัวอย่างกรณีของนักวิทยาชาติ หรือนักวิทยาศาสตร์ที่มีอัจฉริยภาพทาง ไอ คิว สูงมาก แต่ขาดทักษะทางสังคม จนไม่สามารถนำเสนอผลงานหรือร่วมมือกับทีมได้ คุณคิดว่าบุคคลนั้นจะสามารถนำศักยภาพทางสติปัญญา ไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนในโลกแห่งความเป็นจริงได้อย่างไรครับ
ขอบคุณคำถามจากคุณอาทิตย์ครับ ขอเชิญฝ่ายค้านตอบคำถามได้เลยครับ เชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ ผมเห็นว่าความสามารถทางสติปัญญา เป็นพื้นฐานที่ทำให้เกิดผลงานที่เป็นรูปธรรม และความสำเร็จในเชิงโครงสร้างที่ซับซ้อน ส่วนทักษะทางสังคมและอารมณ์นั้น สามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ในภายหลัง เพื่อเสริมให้ ไอ คิว ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ครับ เหมือนอย่างที่หลายบริษัท มีการจัดอบรม soft skills ให้กับพนักงานที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคนิคสูง เพื่อให้พวกเขาสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ราบรื่นขึ้นครับ
ขอบคุณสำหรับคำตอบครับ ต่อไปขอเชิญคุณธันวา จากฝ่ายค้านถามฝ่ายเสนอครับ เชิญครับ
เรียนฝ่ายเสนอครับ หากไม่มีความรู้ความเข้าใจในเชิงลึก หรือทักษะทางวิชาการที่ดีเยี่ยม ยกตัวอย่างเช่น บุคคลที่มี อี คิว สูงมาก แต่ไม่สามารถผ่านการสอบเข้าคณะแพทย์ได้ หรือไม่มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์เลย แม้จะมี อี คิว สูง แต่จะสามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมที่พลิกโลก หรือแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ซึ่งต้องใช้ตรรกะและเหตุผลได้อย่างไรครับ
ขอบคุณคำถามจากฝ่ายค้านครับ ขอเชิญฝ่ายเสนอตอบคำถามได้เลยครับ เชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ดิฉันเชื่อว่า อี คิว ช่วยให้บุคคลสามารถเรียนรู้ และปรับตัวเข้ากับความรู้ใหม่ๆ ได้อย่างรวดเร็ว และที่สำคัญคือ สามารถนำความรู้เหล่านั้นมาประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านการทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆ เหมือนอย่างที่อดีตประธานาธิบดีบารักโอบามา ที่ไม่ได้จบด้านเทคนิคโดยตรง แต่ใช้ อี คิว ในการสร้างทีมงานที่ยอดเยี่ยม และดึงศักยภาพของแต่ละคนออกมา เพื่อแก้ปัญหาที่ซับซ้อนของประเทศได้ การสร้างเครือข่ายความร่วมมือต่างหากที่นำไปสู่นวัตกรรมที่แท้จริงค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำตอบครับ ต่อไปขอเชิญฝ่ายเสนอถามฝ่ายค้านอีกหนึ่งคำถามครับ เชิญครับ
เรียนฝ่ายค้านค่ะ ในสถานการณ์ที่มีความขัดแย้ง ความกดดันสูง หรือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝัน เช่น ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ หรือการแพร่ระบาดของโรค คุณคิดว่า อี คิว เพียงอย่างเดียวจะช่วยให้บุคคลสามารถผ่านพ้นวิกฤตเหล่านั้นไปได้ โดยไม่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ การทำงานเป็นทีม หรือสุขภาพจิตของตัวเองได้อย่างไรคะ
เชิญฝ่ายค้านตอบคำถามได้เลยครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ไอ คิว ที่สูงช่วยให้สามารถวิเคราะห์ปัญหาได้อย่างเป็นระบบ คาดการณ์ผลลัพธ์ และหาทางออกที่เหมาะสมที่สุดได้ ซึ่งนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ ลดความขัดแย้งในระยะยาว และสร้างความเชื่อมั่นในทีมได้ แม้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น นักระบาดวิทยาที่มี ไอ คิว สูง สามารถวิเคราะห์ข้อมูล และสร้างแบบจำลองการระบาดได้ ซึ่งทำช่วยให้รัฐบาลตัดสินใจแก้ปัญหาวิกฤตอย่างมีประสิทธิภาพ แม้จะมีผลกระทบทางอารมณ์จากสถานการณ์อยู่บ้าง แต่การตัดสินใจด้วยข้อมูล และเหตุผลคือสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ
ขอบคุณครับ และสุดท้ายนี้ขอเชิญฝ่ายค้านถามฝ่ายเสนอเป็นคำถามสุดท้าย เชิญครับ
เรียนฝ่ายเสนอค่ะ หากบุคคลมี อี คิว สูง แต่ขาดความสามารถในการคิดวิเคราะห์ หรือแก้ปัญหาทางเทคนิคที่ซับซ้อน ยกตัวอย่างเช่น ผู้ประกอบการที่มีวิสัยทัศน์และ อี คิว สูง แต่ขาดความเข้าใจในด้านการเงินหรือการตลาดอย่างลึกซึ้ง พวกเขาจะสามารถสร้างผลงานที่โดดเด่น หรือนำพาองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไรคะ
เชิญตอบคำถามครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ อี คิว ช่วยให้ผู้นำสามารถเข้าใจและดึงศักยภาพของบุคลากรที่มี ไอ คิว สูงมาใช้ได้อย่างเต็มที่ครับ สร้างแรงบันดาลใจให้ทีมงานทำงานร่วมกัน แก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ด้วยการระดมสมองและความร่วมมือ ซึ่งนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าการพึ่งพา ไอ คิว เพียงคนเดียวครับ เหมือนอย่างที่แจ็คหม่า ผู้ก่อตั้งอาลีบาบาที่ไม่ได้มีพื้นฐานด้านเทคนิค แต่ใช้ อี คิว ในการสร้างแรงบันดาลใจให้ทีมงาน และสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ จนอาลีบาบากลายเป็นยักษ์ใหญ่ระดับโลกได้ครับ
ขอบคุณทุกท่านสำหรับคำถามและคำตอบที่เฉียบคมในรอบถามตอบนี้ครับ มาถึงรอบสุดท้ายแล้วนะครับ คือรอบสรุป โดยแต่ละฝ่ายจะสรุปแนวคิดของตนเองทีละคน ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญฝ่ายเสนอเริ่มต้นสรุปก่อนเลยครับ
เรียนท่านผู้มีเกียรติครับ สรุปแล้วผมยังคงยืนยันว่า อี คิว คือตัวแปรที่สำคัญกว่าในการขับเคลื่อนความสำเร็จที่ยั่งยืน เพราะ อี คิว คือความสามารถในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข เข้าใจตัวเอง เข้าใจโลก และรับมือกับความท้าทายต่างๆ ด้วยสติและปัญญาทางอารมณ์ ซึ่งเป็นรากฐานของการคีความสัมพันธ์ที่ดี การเป็นผู้นำที่แท้จริง และการมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยความสุขและความหมายครับ เพราะสุดท้ายแล้ว ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การมีเงินหรือตำแหน่งสูง แต่คือการมีชีวิตที่มีความสุขและมีคุณค่า ซึ่ง อี คิว เป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญที่สุดครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณอาทิตย์มากครับ ต่อไปขอเชิญคุณเมษาจากฝ่ายเสนอกล่าวสรุปต่อได้เลยครับ
ดิฉันขอสรุปว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดแค่ความรู้ความสามารถทางสมอง แต่รวมถึงความสามารถในการปรับตัว การรับมือกับความล้มเหลว และการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ อี คิว ทำให้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ สามารถนำพาความรู้ที่มีไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และสร้างคุณค่าให้ทั้งตนเองและสังคมได้ในระยะยาวค่ะ เราเห็นจากตัวอย่างของบุคคลที่อาจไม่ได้มี ไอ คิว สูงสุด แต่พวกเขาสามารถสร้างทีมที่แข็งแรง และนำพาองค์กรผ่านวิกฤตการณ์ต่างๆ มาได้ด้วย อี คิว ที่โดดเด่นของพวกเขาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านจากฝ่ายเสนอครับ ต่อไปขอเชิญฝ่ายค้านกล่าวสรุป ขอเชิญคุณธันวาก่อนเลยครับ
เรียนทุกท่าน ผมขอสรุปว่า ไอ คิว คือรากฐานที่ไม่สามารถขาดได้สำหรับการสร้างความสำเร็จในยุคปัจจุบัน มันคือเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าถึงองค์ความรู้ใหม่ๆ แก้ปัญหาที่ซับซ้อน และขับเคลื่อนนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่างๆ หากปราศจากความสามารถทางสติปัญญาที่เป็นเลิศ โลกก็จะไม่ก้าวหน้า และบุคคลก็ยากที่จะสร้างผลงานที่โดดเด่นได้ครับ ลองนึกถึงความก้าวหน้าทางการแพทย์ วิศวกรรม หรือวิทยาการคอมพิวเตอร์ ที่เกิดขึ้นได้เพราะ ไอ คิว ที่สูงลิ่วของนักคิด นักประดิษฐ์ และนักวิจัยเหล่านั้นครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปเชิญคุณพฤศจิกาจากฝ่ายค้านต่อได้เลยครับ
ดิฉันขอสรุปว่า ในขณะที่ อี คิว มีบทบาทในการสร้างความสัมพันธ์ และจัดการอารมณ์ แต่ ไอ คิว ต่างหากที่เป็นตัวกำหนดขีดความสามารถในการเรียนรู้ การคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหาในระดับสูง ความสำเร็จในหลายสาขาอาชีพที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางนั้นขึ้นอยู่กับ ไอ คิว เป็นสำคัญ การพัฒนา ไอ คิว จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม และเป็นปัจจัยหลักในการก้าวไปสู่ความสำเร็จในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยองค์ความรู้ค่ะ เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่ว่า อี คิว จะดีแค่ไหน หากไร้ซึ่งความสามารถทาง ไอ คิว ที่แข็งแกร่ง ก็ยากที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นรูปธรรม หรือแก้ไขปัญหาเชิงลึกที่ต้องใช้สติปัญญาขั้นสูงได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านสำหรับบทสรุปที่ชัดเจนครับ และนี่คือทั้งหมดของการโต้วาทีในวันนี้ เราได้เห็นมุมมองที่หลากหลาย และน่าสนใจเกี่ยวกับความสำคัญของ อี คิว และ ไอ คิว ในการประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยกับฝ่ายใด สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ ทั้งความฉลาดทางอารมณ์ และความฉลาดทางสติปัญญา ต่างก็มีบทบาทสำคัญในชีวิตของเรา การพัฒนาทั้งสองด้านควบคู่กันไป อาจเป็นหนทางที่ดีที่สุดสู่ความสำเร็จที่แท้จริง ผมขอขอบคุณนักโต้วาทีทุกท่านที่สละเวลามาแบ่งปันความคิดเห็นอันทรงคุณค่า และขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้ความตั้งใจรับชมและรับฟังในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ทุกวันเสาร์เวลาเดิม หกโมงเย็น ผมภาคภูมิขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ